น้องอาร์ตี้นะคะร้องไห้นะคะแม่โอ้ยตายอีตนแท้บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> โอ้ไม่อยากลงสร้าง งอแงนะคะแม่ <laughs> ไปแล้วพี่แตงไปแล้วลูก บ๊ายบายเร็วๆบ๊ายบาย เฮ้ยไม่อยากไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่ๆหลังปีใหม่นะคะวันนี้ ขนาดทั่วบ้านนะคะ กิ๊กกิ๊กแบบกี้ <laughs> มี เด็กน้อยนะคะอยากขี่คอน้องน้ำแตงนะคะถ้าไม่ขึ้นก็ไม่ยอมนะคะก็เลยพาน้องขึ้น
ร้องครับผมร้องครับร้อง
ร้องตามนะคะแม่บอกไม่ยอมก็เลยได้พาน้องขึ้นนะคะแม่
หลานรอดซ่าเนื้อทาเด้อแม่เด้อ
น้ำแตงก็ <laughs> เก่งไหมเก่งไหม ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่ยอมนะคะแม่ก็เลยให้น้องขึ้นขี่นะคะเก่งมากๆเลย มันดีใจ พี่น้ำแตงก็ให้น้องขึ้นด้วยนะคะนี่นะคะคุณแม่ของน้องนะคะ <laughs> ถ้าไม่ให้ขึ้นก็ไม่ยอมก็ร้องไห้นะคะ ควานมอสก็เลยพาขึ้นนะคะนุ่นยิ้มใหญ่เลย
เอายิ้มเร็วยิ้มโชว์แม่เร็วยิ้มโชว์แม่กันเร็วบ๊ายบายเร็ว
สองนิ้วหน่อยสองนิ้วหน่อยชูสองนิ้วแน่
เอ๊ะยกโป้พร้อมกันยกโป้พร้อม
ยิ้มแยะผม <laughs> โอ้ยกโป้ผม
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยมเย
<laughs>
้
งานเนาะ เก่งมากๆเลยนะคะ ว้าวโอ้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 พี่น้ำแตงกินหญ้าลูก โอ้โอ้เพื่อนวะ เพื่อนอ่ะ <laughs> จ้า พายน้ำแตงจ้ะ น้องมี YouTube ด้วยนะคะ
นี่ครับนี่ครับยูทูบนี่ครับนี่กำลังนี่เฮ็ดนี่ช่วยเขาเบิ่งนะครับ
ได้จ้ะแม่ได้จ้า
คุณแม่ตามคุณได้เร็วคนเก่งเร็วเอาขอบคุณครับคุณแม่เร็วขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับคุณยายเร็วขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับสองมือสอง
ขอบคุณครับเร็วลูก
เอาขอบคุณครับคุณยายเร็วขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อนคุณนูนข้างบนก็ขอบคุณครับนะคะ คุณยายจะทำบุญด้วยนะคะ ว้ายบอกแวะๆอยู่บัดนี้ คุณยายจะทำบุญกับน้องน้ำแตงนะคะแม่
ถึงว่างไปเลยแม่ถึงว่างไปเลยครับถึงว่างสายเลยถ้ามันเจ็บเนี่ยเปียเพิ่นยัน
เอาให้เลยแม่ โอ้ยบ่กล้าให้ยัน <laughs> ขนาดอยู่ในหัวนะนี่คุณแม่บอกกลัวนะคะ
เก็บ บนบน เนี่ยอย่าเป่า
ว้าวว้าวดีใจ กำลังใจอยู่ข้างล่างนะคะโอ้ยเก่งจังเลยลูก ตัวผู้จ้ะแม่ จ้า กราบกราบตี ร้องเพลงด้วยนะคะแม่
เร็วเพลงสร้างเร็วสร้าง
เงียบมากๆเลยนะคะแม่ๆเหลือแต่เด็กน้อยไม่กี่คนนะคะ กับคุณตาคุณยายนะคะ วันนี้ก็วันนี้วันที่3ได้เนาะยาวันนี้ก็วันที่3แล้วนะคะ ของ ปีใหม่ต้นปีใหม่นะคะแม่ๆ
ทำงานแล้วค่ะวันนี้
สงสัยจะกลับกรุงเทพหมด จ้า
ได้นั่งสร้างตั้งนมเป็นพญา
ขึ้นขี่ช้างปีใหม่เลย
เนาะ
ว่านพี่น้ำแตงกับหูจักความพร้อม เอ้าเอ้าเอ้าพาน้องเขาอุ้มไผ่อุ้มใหม่ โอ้ยแสบแสบเพิ่นว่า
ชื่อยังละจ้านี่ อาร์ตี้
อาร์ตี้น้องอาร์ตี้นะคะชื่อน้องนะคะ
ครับขึ้นขอขึ้นขอน้องอาร์ตี้เด้อ
น้องอาร์ตี้
<laughs>
ได้แม่เพิ่นเบิ่งใน YouTube เอา
น้องอาร์ตี้ น้องน้ำแตง
ลาย น้ำแตงเด้อคนหาจ้ะ
โอ้คือซิ่วแถว่า นั่งเทิงคอพี่แตงชิวเลย ห้องไห้นอพี่มอด แม่ก็เลยบอกว่าให้พามาขึ้นข้อช้างได้บ่ คุณแม่ขอนะคะ ก็เลยพาน้องอาร์ตี้ขึ้นนะคะแม่ เงียบมากๆเลยนะคะแม่ๆในซอย มิดอิ่มซิมเลยนะคะ
ยันบ่
ร้องเพลงด้วยนะคะแม่ๆ นี่คุณย่าไว้บ่ายกล้องด้วย เงียบมากๆเลยเยี่ยมเยี่ยม
เอาช่วยเยี่ยมแล้วกดเยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้วเยี่ยมเยี่ยม่
นี <laughs> น้องอาร์ตี้นะคะ
น้อยละน้อยรอดจ้าเด้อครับเด้อพูดเด้อพูดเบาเบิ่งเบาเบิ่ง
น้องอา ร์ตี้อายุ2 ขวบนะคะจะ
พูดน้อยล้านน้อยรอดจ้างเด้อเบาเบิ่ง
3 ปีแล้วนะคะ 2ขวบ 11 เดือนนะคะแม่ เฮ้ยมาหูเบา
รอดจ้างเด้อเบาเบิ่งรอดจ้างเด้อเบาเบิ่ง เบาเบิ่งเร็ว รอดจ้างเด้
เออ
อมาขี่จ้างนะอาตีเด้อเบาเบิ่ง
<laughs> ลองยังลองเพลงอยู่เลยเมื่อกี้
ลงไหนบ่น้อแม่นที่ห้องบ่น้อยเนาะ
เนาะ
ฮะ
ถ้าลงสิห้องบอ
อาตี แม่นที่ห้องบ่น้อยเนาะ
ฮะ ไปทางไหนลูก
บ้านใครนั่นบ้านอาตีใช่ไหมนั่น
อ๋อบ้านอาร์ตี้บ้านอาร์ตี้ติ อ้าวบ้านอาร์ตี้เพิ่นว่า <laughs> พี่น้ำแตงกินหญ้าลูก น้องอาร์ตี้นะคะไม่กลัวเลยนะคะแม่เก่งมากๆเลย เด็กน้อยวัย3 ปีนะคะจะ3 ขวบนะคะอีกเดือนหนึ่งก็3 ขวบนะคะแม่น้องอาร์ตี้
แม่ครับ
แม่ครับโอ้ยอยากลงตีว่าอยากลงตีแล้วจังใดจะถึงบ้านแล้วเรียกแม่ครับเลย <laughs> อยากลงหรือยัง
ครับอยากลงยาง
บ้านน้องอาร์ตี้นะคะอยากลงไหมลูก โอ้ <laughs> พ่อตกใจเลยนะคะเห็นลูก ว้ายไม่อยากลง
ลงไหม
ลงไหม
บายกล้องเร็วโชว์กล้องเร็ว
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายแม่ๆก่อน
บายบายเร็วบายก็เร็วบายกล้องเร็ว
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
เพื่อขึ้นอยู่ห้องใช่ปะ
ไม่อยากลงติ บ๊ายบายน้องอาร์ตี้เก่งมากๆเลย <laughs> ค่ะยังไงฝากแม่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพายน้ำแตงด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ